ก็สวัสดีครับอยู่ผมนะท็อปนะครับวันนี้มาตกปลาช่อนครับก็ที่ ปราจีนบุรีนะครับเป็นบ่อต้นว่าบ่อเดิมที่ผมมาตกรอบที่แล้วครับวันนี้เป็นมันมาซ้ำนะครับ มาซ้ำ ก็มีพี่หนุ่มนะครับมาพามาเนี่ย เนี่ยผมพี่หนุ่มพามา
ครับ
พี่หนุ่มพามามาลองดูนี่
เลยครับ
รอบที่แล้วจัดไปเยอะนะพี่นะได้
ใช่ใช่สี่สิบหกตัว
สี่สิบกว่าตัวผมสามสิบกว่าตัวนะรอบที่แล้วเหยื่อขาดครับไม่มีเหยื่อเลย นี่ก็นี่ครับสมาชิกที่มากันหลายคนเลยครับนี่ นะบอมเนี่ยนะนุนะนี่นี่พาลูกชายมาด้วยนี่
อ่าสวัสดีครับผม
นี่ครับนี่ลูกชาย นี่พามือกระพงนะครับนั่นเองครับนี่อยู่ทางนู้น นี่มือ พามือกระพงมาด้วยวันนี้ มาทำอะไรเนี่ยมือกระพง มาลองดูแล้ววันนี้ มาครับ โอ้โหดูครับความเก่าครับไม่ได้ตกครับนี่ดูความเก่า นี่ครับ ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับเนี่ยลอกไม่ได้ใช้เลยครับ โอ้โห นี่ก็มาแก้มือนะครับรอบที่แล้วก็ ทั้งหลุดทั้งขาด ปลามีเยอะครับบ่อนี้โอ้โหปลายอมรับเลยว่าปลาเยอะมาก มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ วันนี้ก็คันเหมือนเดิมครับนี่ Very Hill เอช อาร์ เอ็กซ์ Start นี่ นี่ครับ มาลองดูวันนี้ ปลาช่อนของผมคันนี้ มาครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้กับเนี่ยโจ๊กเกอร์เลยเนี่ย เห็นไหมครับ มาเตรียมมาสีสีเลยนะครับเนี่ยรอบที่แล้วที่มาก็สีครับสีดำแล้วก็สี เขียวนี่เขียวไทเกอร์หางแดงๆนี่ครับกินดีมาก แล้วก็มาลองสีใหม่ดูด้วยเนี่ยโจ๊กเกอร์ตัวหลักเลย เรามีพวกกระดีนะครับพวก พวกกระดีเหล็กกระดีอะไรพวกนี้นี่ วันนี้กัดดี อ๋อโรยถ้วยปลาแดงครับเนี่ย ตัวนี้ก็พอได้ โอเคครับเดี๋ยวมาลุยกันเลย อ๋อนี่ครับ ลืมอีกอย่างปลายางหลังแบกต้องมีนะครับปลายางช่วงนี้ปลายางหัวฮิตมากหลังแบก หัวก็มีนะหัวกลมหัวแบน อันนี้ของมิจจัดนะครับเนี่ย สวยๆเลย เอามาใส่ครับตัวนี้ก็กัดดีครับ โอเคครับมาลุยนะครับ มาได้ได้ปลาเยอะยังเนี่ยรอบรอบก่อนตกปลาช่อนอ่ะได้เยอะไหม
ได้เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวรอบนี้ครับไม่ได้ปลานี่โดดน้ำเลยนะวันนี้นะ เนี่ยบ่อนี้ปลาเยอะกว่าบ่อนั้นเงินเนี่ยวันนี้ เออเดี๋ยวโดดน้ำไปนะเนี่ยพี่จะดูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนายจะดู โอเคเอาเลยครับผมมาเริ่มกันเลย เอาเลย นี่ครับไม้แรกครับติดเลยครับเนี่ยติดสปิดลิง ยังไงบอมตึกไหม นู่นขึ้นละ อืม อุ้ยโอ้ยตึ๊บๆเลยบอมเอ้ยเต็มเลย อุ้ยโอ้โหดูดิ โอ้โหสะดุดตัวเฉยไม่เอา สะดุดตัว บ่นแล้วเอาเลยอะบ่น โอ้โหพ่อมใครตามมา โอ้ยไปตามนะเว้ยช้าๆเลยเว้ย ใกล้ๆแล้ว โอ้ตามมาก็ฉากใกล้ๆเลย อย่างละมั้ง ไปเปลี่ยนรถในมาช้าหน่อย ปาเกตหรือเปล่าพี่หนุ่มแดงๆอ่ะ ยี่สก ผมว่าแล้ว นู่นลูกกระนุแล้วละลูกกระนุแล้ว ปลาเก็ตมันเยอะอุ้ยอุ้ยฟองฟัดเลย บอกแล้วมันแทบ ฟองฟัดเลยเลย อุ้ย นี่นี่ฟองใกล้ๆเลยพวกเอ้ยเนี่ย เนี่ยมันกัดไม่โดนกัดไม่โดน หางบ่เกี่ยวหางมาลุงนู้น นี่ใกล้ๆเนี่ยดูดิขึ้นเต็มเลยใกล้เนี่ย โอ้กัดฟองฟอดฟองฟอดเลยแหละบอมหน้าคุณเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย เออเนี่ยเต็มเลยเนี่ย เนี่ย เกี่ยวหางปลาปลาเก็ต อุ้ยอีกแล้วนิดเดียว เฮ้ยมันกัดไม่เต็มเลยวันนี้ กัดไม่เต็มกัดมินมินมาเลย เนี่ยเต็มมันอ่ะ เนี่ยนุบอกเนี่ยนะนะ โอ้โห นู่นเต็มเลย อืม อุ้ย เอ้ยไกลๆเลย ว่าละ โอ้โหไกลๆเลยพี่หนุ่มเอ้ยมาละมาแล้ว <laughs> มาแล้วหลายรอบแล้วกัดโดนตับตับเนี่ย อะคน <laughs> มันจะเจอแล้วทุกคน มาครับ ตัวแรกของทริปนี้นะครับนี่จากโจ๊กเกอร์นะครับสีเขียวนะสีดำผมก็กัดไม่โดนนะกัดไม่โดนเบ็ด มาครับนี่ครับแจ่มๆเลยไซส์กับประมาณ เจ็ดขีดได้มั้งหกเจ็ดขีดอะตัวเนี้ย โอเคครับ นี่ไงมาแล้วสีส้มสีส้มมาแล้ว วิ่งเอา gripper เลยนะ วิ่งเอา gripper เลยนะ
ปลายางในดงวีแบด เรือหลุดแย่เลย
แม่งนอกปากด้วย
ขนาดเขายังบอกเลยเดี๋ยวก็หลุด
ไหนพี่ปลาหลุดไปไง
โอ้โห
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มไหนยกหน่อยโชว์หน่อย
ส้มปี๊ด
นี่พี่หนุ่ม
นี่กัดนอกปากก็หลุด
ตัวอุ้ยหลุดแล้วเฮ้ยดาบหน่อยพี่นะตัวนี้นะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ตัวแรกมาแล้วพี่หนุ่มมาแล้ว
บอกแล้วอย่าโยนมา เออทางนั้นแหละ รู้เลยแม่ง หนักเบียด เริ่มแย่งมันมาตวงแล้ว
ปลาเก็ตอะดิ ปลาเก็ต เฮ้ย ช่อนเว้ย ช่อน ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
เขาไปคนละกี่ตัวแล้วเนี่ย
ที่สองเนี่ย อุ้ยใหญ่เว้ยไซโลตัวนี้ โอ้ยบอม
เขาไปคนละสองสามเลย
บอม ได้ได้เยอะไม่ใช่ว่าจะดีนะเนี่ยนี่ ไซโลนะเนี่ยโล อยู่กินไกลผมว่าเนี่ย มาครับตัวนี้ไซโลแล้วครับเนี่ย เนี่ยดูโอ้โหปลาไซส์สวยๆเลยปลาช่อน นี่หอน้ำปุ้มทิพย์สุดยอดเลยครับนี่ปลากินโคตรดี เนี่ยกลืนแล้วเนี่ยมิดด้ามกลืนอ่ะ
โดนเท้าคันที่หลุดมือปลาจีนอ่ะสัตว์แม่งโดนใกล้ๆโอ้โหแม่งกระชากวิ่งเลย เหี้ยคันแทบหลุดมือ
มานี่ก็ดีเลย เดี๋ยวเอากระชังลงล่างอีกสักหน่อยหนึ่งตื้นไปแล้ว ว้าย
เฮียดูตัวแรกกูก็หลุดอ่ะ
โอ้ยรู้แล้วตื้ย
โอ้ โห จังหวะ
กัดนะแต่หลุดด้วย
โหดโหลด
เนี่ยตรงเนี้ยขาวๆเนี่ยเขาไปได้แล้วก็เดินเดินอ้อมไปฝั่งนู้น เมื่อก่อนเคยไปนะ ตอนมาครั้งแรกอ่ะ เอออะไรนู่นน่ะ คันดำมันอ่ะ
นี่ตรงไอ้หัวมุมนี่
อือโอ้โหหลังแบก มีปลาอยู่นะบอมนะ เสมอกันนะ <laughs> โอ้ยส่งเลยเข้าปากเอา ไหนล่ะทะลุไหนวะน่ะ เออ หลังแบกกับบอมมาสีเขียวอะไรแบบเออ เจ็ดเจ็ด นู่นนะครับนี่ มิดจัดนะ นี่ หัวจิกมิดจัด มิดคอเลยครับมิดจัดมิดคอ มิดจัดนะ มันใจมิดจัดมิดจัดนี่แหละ นี่ครับ หัวแบกครับนี่สุดยอด กัดเนิบๆเลยนี่
ตอนนี้หอยแดกที่หายเลย โอ้จังหวะนี้บอมให้แล้วเนี่ย อ่ะเรียกเหรอดับเบิลเรียกเหรอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้โหหลุด โอ้โหฟองฟัดเลยดูเว้ยดู หนูลูกมันได้ปลาอย่างเนี่ย ถ้าไม่ได้โดดน้ำมาเซลมันอยู่เมื่อกี้
ยังไม่โดนเลย
ปุ๊บโดนเลย
มา ไม่โดดน้ำมันนะครับนี่
อะไรกบยาง
น้องเขา กัดอะไรน้อง
อุ้ย
กบยางครับ
กบยางโอ้ยเฮ้ยกบยางเว้ยโอเคครับนี่ไม่โดดน้ำละ มามัน เออปลาวิ่งใส่ไปละปลา ใส่ตรงไหน
อืม
โอ้ย เดี๋ยว
วางปลายคันปลายคันนะ
นี่ตีตรงไหนนะตีนี่นะ
ตรง <laughs> กอบัว เคาะมาโดนเลย
เออ
ในบ่อนะ
ปลาผสมพันธุ์ ปลาผสมพันธุ์ไปแล้วมันเลยผอม
โอเค อ่านี่เรามาคืนพี่อานะไปเอาไปก่อน
ยางก็มา โอ้โหหัวดุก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  ปลาดุกปุย
หัวดุกๆเลยอ่ะ
หลุดนะไอ้เหี้ย
ดุกปุยเปล่า
ไม่รู้หรอกแต่มันรู้จากจากปลายางอะ
นี่ดูสีนี่สี
ตัวเบ็ดอืมอืม ไอ้บอมช่วยหน่อยดิอุ้ยสีสายเกต
สีกุ้งสีกุ้ง
อุ้ย
สีกุ้งสีกุ้ง
นี่ครับ โอ้ยสีกุ้งสุดยอด
ไม่ใช่แล้วขาดไปแล้ว
เริ่มเข้าเริ่มเข้าละลงน้ำลึกอะ หลุด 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 เพิ่งโดนสักทีบอกกันนะไม่โดน โอ้ยเกยมาเลย โอ้ย จ็อกเกอร์อะไรพี่ รอตั้งนานตัวนี้ ตัวเล็กด้วย ตัวเล็กตัวเล็ก ฮะ เนี่ย ตัวเล็กตัวเล็ก ไม่ได้ข่าวปลาเราไปแล้ว มาโอ้โหตัว สามนิ้วนะครับเนี่ย ประมาณสี่ขีดสามสี่ขีดตอนนี้ เออไล่เขาสักหน่อยเนี่ย เขาไปสี่ไปหกกันละ โอ้โหหลุด ไม่ทอดไม่พลาดเอาหลุดอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหส่งให้มันลากไปนะ ใช่ไหม อุ้ยอู้ โอ้ เฮ้ย อะไรวะกำลังจะดูบอมเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากล้องคู่เลย
โอ้
ดูยัง ดูแล้ว
มามา โอ้ไซเล็กไซเล็ก
เนี่ยพันเลย
กัดดีอ่ะ ฮะ
ไม่ไม่ดี
นี่ คู่ เอ้ยโอ้โหตัวตัวแม่ตัวลูกวะ
ไม่ใช่พันเลยว่ะ
จะถ่ายรูปได้ไหม ตามมาตื้อหลายรอบแล้ว ไม่ได้เจ็ดตัวรูปเจ็ดตัวตรงนี้ โอ้ย โอ้ย ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยปอมใหญ่เว้ย
โคตรเฉย
ตัวนี้ใหญ่ว่ะ เต็มคอเลยเว้ย ใส่กับโลกันด้วย โอ้ยยังไงล่ะ มันเชื่อ โอ้ นี่ มันเชื่อโอ้โห ใหญ่ด้วยไหน มันไล่ผมมาหลายรอบเอามันได้สักตัวเถอะวันนี้ นี่ครับปลายางมันเชอร์โอ้โห ขาวหางแดง เรียบร้อยสุดยอด หกตัวเว้ยนี่ นี่ครับ มืดฝนมาแล้วครับ ต้องเตรียมกลับกันแล้ววันนี้โอ้โหมากัดดีช่วงจะกลับนะครับผม ไปยางมันเชอร์นะสีขาวมุกหางแดงครับนี่ นี่ได้ทั้งหมดหกตัวครับนี่หกตัว ไซส์ประมาณโลหนึ่งประมาณสี่ตัวที่เหลือก็ประมาณห้าหกขีดนะครับ วันนี้ก็กัดยากครับ นี่ครับ นี่ได้กี่ตัวครับน้องวันนี้
ได้เจ็ดตัว
เจ็ดตัวไม่โดดน้ำเหมือนกันนะโอ้ไม่ได้โดดน้ำเลยเนี่ย <laughs> นะครับ มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามในช่องนะท็อปบูรพาแพ้ทีวีนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวขอทางกลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ยเฮ้ย โอ้ยหลุดโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยหลุดอีกแล้ว ส่งแล้วเนี่ยบอม โอ้ยไม่ โอ้โห หลุด